สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่อง LinZoKids ค่ะ
เราอยู่ช่องโลกที่
เย่
เย้ วันนี้พ่อเราก็จะพาเราไป
ไปเล่นโรลเลอร์เบลด
อ่า
อืม
งั้นเราก็กำลังเดินทางไปที่เล่นโรลเลอร์เบลดกันอยู่นะคะตอน
ที่ไหนคะ
เอ่อที่สโมสร
วันนี้เราจะไปที่ไหนคะคุณพ่อ
วันนี้เราจะไปที่สวนสีเมืองลูก
อ้าวสโมสรเมืองไม่ใช่สโมสรเหรอ
ใช่เพราะว่าสวนสีเมืองมันกว้างกว่ามิลินกับมิโซะจะได้แบบวิ่งกันได้สะดวกเลยใครเล่นเก่งกว่ามิลินกับมิโซะหึ
<laughs>
เล่นเก่งนะไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว
หรอ
โอ้โห
ไม่ได้เล่นนานแล้วใช่ไหม
พี่ไม่ได้เปลี่ยนโรลเลอร์เบลดกันเนี่ย
หรอ
โรลเลอร์เบลดอันใหม่จ้าเลยตอนแรกสีชมพู
แล้วตอนนี้สีอะไรคะ
สีชมพูนะคะ
สีดำสว่างสวยมีสีเหลืองด้วย
อ๋อ
หรอคะ อ่ะ เดี๋ยวเราถึงแล้วแล้วเดี๋ยวเรา มาพบกันอีกรอบหนึ่งตอนที่เราถึงที่สวนสีเมืองนะคะ
ค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหมคะ
เดี๋ยว เจอกันที่
Are you okay?
โอเคโอเค
โอเค โอเค ไว้เจอกันที่ตรงสวนสีเมือง เราอยู่ที่สวนสีเมืองแล้ว นี่ไงวิวของสวนสีเมือง
อ่าสวนสีเมืองลูก โอเค คนเยอะไหมมิลิน
คนเยอะมาก
คนเยอะมากมิโซะคนเยอะหรือเปล่า
คนหนู
คนน้อยเหรอ
คนน้อยมันดูเงียบๆหน่อยหน่อย
หน่อยอ่าหนูแนะนำอุปกรณ์ให้รู้จักหน่อยมีอะไรบ้าง
นี่ก็คือ อุปกรณ์ safety ก็จะมี
ที่ใส่เข่า
ที่ใส่เข่า
สนับเข่า
สนับเข่าแล้วนี่สนับมือ นี่สนับสนับ
ไม่ใช่
เราสนับมือแล้วก็หมวก กันน็อกใช่ไหม
อ่าหมวกกันน็อก
มันเอาไว้กันไม่ให้แบบ ไม่ให้หัวล้มแล้วก็จะไม่เลือดไหลแต่เราจะไม่ใส่เพราะว่ามันร้อน
อืม
แต่ว่า ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่เล่นโรลเลอร์เบลดนะน้องก็ด้วย
น้องก็ด้วยโอ้เก่งมากเลย
อ๋อ น้องก็ด้วย อุปกรณ์ safety นี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะมิลินมิโซ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเรามาเล่นกีฬาพวกเนี้ยแล้วเราไม่ใส่อุปกรณ์ safety เลยหนูคิดว่าผลที่จะตามมาจะเป็นยังไงล่ะคะเนี่ย
เราก็จะเจ็บตัวค่ะหัวเราก็จะแตกถ้าเราไม่ใส่อย่างนี้
อ่า
เราก็ต้องไปโรงพยาบาลด้วย
ต้องไปโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็เสียค่าจ่ายเงิน
อ่าบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเวลาที่เรามาเล่นกิจกรรมพวกนี้เราต้องอย่าลืม
ใส่อุปกรณ์
อุปกรณ์ safety พวกนี้ด้วยนะคะอ่า
นี่ก็คือโรลเลอร์เบลดค่ะเพื่อนๆรู้จักไหมคะ
นี่นะคะ อันนี้คือโรลเลอร์เบลดของ
อันนี้ของใคร
ของหนูอ่ะของหนู
ของพี่มิลีนเลยรับไปอ่าเตรียมตัวใส่ถุงเท้าได้เลยนะคะต่อไปของใครเนี่ยสีชมพูสวยสดใสเลย
ของพี่
ของมิโซะ
มาเอาไปเลยจ้
อ่ามาเอาไปเลย
แล้วก็มันตั้งไม่ได้อ่ะ
า
อ่าไม่เป็นไร
อ่า เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะเดี๋ยวให้เด็กๆเขาได้ใส่
พ่อถือนี่ให้หน่อย
อุปกรณ์กันก่อน
เรามากันแล้วมิโซะมิลิน ไป ไปด้านนี้เราไปพร้อมกัน
ได้ด้านนี้
ใช่พร้อมแล้ว
โอ้ยไหลไหล
ไปไป หนึ่งสองสามไหลไป ไป
ใช่มันก็ต้องถลาย
ไหลไปถลายไป ผมไม่ได้เล่นมาเป็นปีนะ ดูมิลินไปมิลินไปแล้วไปเลยไปเลย ไปเลยนำไปเลย ยกขาด้วยจำได้ไหม ไป สวยสวยขากำลังสวยเลยไป หนึ่งสองสามอ้าวไป ออกแรงเยอะๆหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กลับมองไปทางที่มิโซะ โอ้โหครับเหมือนหัดเริ่มใหม่ครั้งหนึ่ง เป็นไงมั่งสำเร็จไหม
ไม่ค่อยสำเร็จเลย
โอ้เดินไปได้แล้วไปเลย ไปไปจาก จากการไม่ได้เล่นมาเป็นปี ไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปเรามาเดินดูด้านหลังมิโซะ นับหนึ่งใหม่ส่วนมิลินกำลังมาครับโอ้โห สวยมากมิลินกำลังมา ไม่ได้เล่นหลายเดือนแล้วนะครับเนี่ยตั้งแต่โควิดมา ได้ ไปไป
ย่อนะ
ย่อใช่เวลาหยุดต้องย่อ เลี้ยวไป เออเออไป ทรงตัวแกว่งแขนด้วย ไป
สองสามปล่อยไหล
ไปไป ได้ไหม ไป ไปเก่งแล้วโอ้โห ดีขึ้นเยอะเลยลูกเมื่อก่อน มิลินเราวิ่งเร็วๆได้ไหม
โอ้ยเร็วๆอ่ะ เออเดี๋ยวรอมิโซะได้ไหมอ่ะ
ต้องรอมิโซะก่อนใช่ป่ะ ใช่เราต้อง
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันใช่ไหมค่อยๆไป
เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูด้วยเออ
มิลินวนไปก่อนรอบนึงเลยก็ได้นะลูก
น้องเพนกวินเหรอ
ก้าวขาซ้ายยกด้วยนะอย่าลืม
อย่าลืมยกขานะไปเรื่อยๆเลยนะ วิ่งไปเลยนะ ตัดมาดูคนนี้บ้างเป็นไง เฮ้ยคนนี้ก็ปล่อยมือแม่แล้วนี่โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห ไป เขาปล่อยมือแม่แล้วเขาสุดยอดมากเลยเขาเดินไปแล้วนี่นี่เห็นไหม โอ้โห ไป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 
ดูลูกด้วยนะ
มา เอาวนกลับมา กลับมาแล้วแท็กหน่อย จับมือทำไมอ่ะ
อ๋อหนูจะไหลไปชนท่อไง
เลื่อนไปเลยไปเลยไปต่อ มาดูคนนี้สิเป็นไงบ้าง อ๋อหลานลุงเหรอโอ้โหหลานลุงเล่นได้อะ
ถ้านักเพนกวินมิโซะ
มิลินไปก่อนเลย
ไป ดูผู้ฝึกสอนของเรา เป็นไงบ้างครับ ความภาคภูมิใจคนไหนดี
<laughs> ใช่งูงูปลาปลา
ดูคนนี้ครับลูกศิษย์คนล่าสุด
เออมาเลยเก่งแล้ว เนี่ยดูพี่เขาแกว่งแขนเลยเนี่ยดู
การยืนเนาะ
ใช่อ่ะสาธิตวิธีการยืนหน่อยพี่มิลินยืนไง
ข้างข้างหนึ่ง
ชันขาใช่ไหม
ล้ม
<laughs>
มันไถไปไถมา
อ่ะยืนลุกขึ้นดีๆเลยก็ได้ลูก เอาขาชันไว้ โอเค ดูคนนี้ดีกว่า คนนี้สุดยอด คนนี้เหงื่อเริ่มออก
โอ้ยแม่
เอาครับ บทสรุปของนักโรลเลอร์เบลด โดยการวิ่งได้แค่สองรอบ เป็นไงมั่งมิลินวันนี้เราเล่นกัน
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยเหรอ
เหนื่อยมากเถอะ ว่า คันด้วย
คันด้วย หนูเจ็บใช่ไหมไม่ได้เล่นนานนะ
ดูสิเป็นรอยเลย
อ๋อ มันรัดใช่ไหมหนูไม่ได้เล่นนานนะ แล้วมิโซะเล่นเป็นไงมั่งลูก
ใส่เป็นรอยเหมือนกัน
เป็นรอยเหมือนกันเหรอ ไหนไหนดูดิ โอ้ เป็นดำนะ โอ้ เราถอดออกแล้วเราเก็บแล้ว เอานักโรลเลอร์เบลดทั้งคู่ปิดคลิปหน่อยแล้ว
ถ้าใครชอบ เล่นโรลเลอร์เบลดแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งติ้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 งด้วยนะคะ
ใช้อย่าลืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่แบ่งให้พูดเลยนะ
อ่าพูดเอาพูดเร็วเร็ว
เอาพูดแล้วกล้องยังจับอยู่
เร็วจับอยู่เร็ว
เอาเร็ว
อย่าลืม
มองกล้องด้วย
กดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จริงๆ
บ๊ายบายเดี๋ยวถอดโรลเลอร์เบลด